สวัสดีครับ วันนี้ทางเพจ PDAMobiz.com จะมาทำการจับรายชื่อนะครับ หาผู้โชคดีนะครับ หลังจากที่เราเปิดนะให้ร่วมกิจกรรมนะครับ เล่นเกมกันสนุกๆนะฮะโดยมีของรางวัลก็คือลำโพงบลูทูธนะครับจากทางค่าย JBL นะฮะลำโพงตัวนี้ก็คือ JBL GO นั่นเองนะครับ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมของเราเยอะพอสมควรเลยนะครับ ผมจะทำรายชื่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีการตกหล่นแน่นอนนะครับ แต่ว่าก็จะมีบางท่านนะครับที่ไม่ทำตามกติกานะครับ ก็คือไม่ใส่แฮชแท็กนะครับ แล้วก็จะตัดรายชื่อออกนะครับ เพื่อความยุติธรรมนะครับ นะฮะตอนนี้ผมก็จะทำรายชื่อไว้แล้วนะฮะทั้งหมด 500 กว่าคนนะครับ นะฮะก็เดี๋ยวมาทำการจับด้วยโปรแกรมนะครับ Random Name Word Picker นะครับ Word Picker นะฮะ โอเคครับ ผมใส่รายชื่อมาให้ ครบถ้วนทุกคนแล้วนะครับ โอเคทำการจับเลยแล้วกันนะฮะ โอเคครับนะฮะน่าจะเป็นคุณคมสันนะครับ เดี๋ยวยังไงนะฮะทางทีมงานนะครับจะติดต่อกลับไปนะครับทาง inbox นะครับเพื่อจัดส่งนะครับลำโพงบลูทูธนะฮะ JBL GO ไปให้ถึงบ้านท่านนะครับโอเคแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่มาร่วมเล่นกิจกรรมกับทางเพจ PDAMobiz.com นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลด้วยนะครับ ครับผมสวัสดีครับ